จังหวัดมุกดาหารลูกคลั่งเมายาบ้าทำร้ายพ่อแม่หัวแตกถูกนำส่งโรงพยาบาล ลูกคลั่งเมายาบ้าทำร้ายร่างกายพ่อแม่หัวแตกญาติและชาวบ้านช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนแม่ทนไม่ไหวแจ้งตำรวจมาจับลูกชายทาสยาบ้า วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกประยุทธ์เรือนทองคำผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารได้รับแจ้งจากนางสมคิดวงศรีทาชาวบ้าน คำอาฮวนตำบลคำอาฮวน อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารว่าลูกชายตนเองคลุ้มคลั่งจากยาบ้าแล้วทำร้ายร่างกายพ่อแม่จนได้รับบาดเจ็บ จึงได้รุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหาร และประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำบลคำอาฮวน ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้เข้าจับกุมตัวนายสุโขทัยหรือกึ่มนามดีอายุ สามสิบแปด ปี ซึ่ง มีอาการ เมาหลังจากก่อเหตุทำร้ายร่างกายพ่อแม่ อายุ หกสิบสอง ปี ซึ่งทำให้พ่อแม่ได้รับบาดเจ็บหัวแตก จากนั้นได้มีการลงมือทำร้ายร่างกายแม่ซึ่งอายุ หกสิบ ปี เหตุเพราะหลอนจากการเสพยาบ้าหลังจากได้ทำร้ายพ่อกับแม่แล้วได้หนีออกจากบ้าน แล้วได้ไปนอนสบายใจที่กระท่อมในป่ายางพารา จากนั้นชาวบ้านและญาติได้เข้าไปช่วยเหลือ นำคุณพ่อและคุณแม่ ผู้ก่อเหตุออกมาหลบ ที่บ้านญาติพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหาร เข้าจับกุมตัว จากการสอบถามนางสมคิดวงศรีทาอายุ หกสิบ ปีแม่ของผู้ก่อเหตุเปิดเผยว่าลูกชายของตนเองไม่ทำการทำงานเสพยาบ้าเป็นเวลานานช่วงแรกๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร กับครอบครัวแต่เมื่อเวลาผ่านมานานหลายปีลูกชายเริ่มมีอาการหลอนตะโกนคนเดียวร้องโวยวายและ ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อร้องโวยวายก็เดินมาหาเรื่องพ่อแล้วก็ทำร้ายร่างกายพ่อหัวแตก ในขณะเดียวกันที่พ่อกำลังล้อมวงกินข้าว ส่วนตัวแม่ก็โดนไปด้วยเมื่อลูกชายทำร้ายพ่อกับแม่แล้ว ลูกก็ได้เดินกลับไปนอนที่กระท่อมในสวนยางพารา ตนเองทนไม่ไหวเลยแจ้งตำรวจเข้าจับตัว พร้อมกับโทรขอความช่วยเหลือจากญาติและเพื่อนบ้านเข้ามาช่วยเหลือเกรงว่าลูกชายจะกลับมาทำร้ายอีก เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายสุโขทัยหรือกึ่มนามดี ไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารเพื่อเข้าสู่ ขั้นตอนทางกฎหมายพร้อมกับแนะนำให้ทางครอบครัวเข้าแจ้งความเอาผิดกับผู้ก่อเหตุต่อไป อนุศักดิ์ เสาวภาแสนวิเศษ ข่าวภาพจังหวัดมุกดาหาร ภูวนัทแสงงาม PP News Thailand รายงาน